เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณต้องครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณต้องเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตคุณต้องเรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณต้องเกือบจะไม่ได้โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้กับผมฟังแล้วครับ เพราะว่าเขาเกือบจะจากโลกนี้ไปตลอดกาล แนะนำตัวนิดนึงนะครับ คุณต้องเขาเป็นพนักงานบริษัทของบริษัทเอกชนเล็กๆแห่งหนึ่ง โดยที่ตัวเขาเองก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปเลยคุณผู้ฟัง ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่ว่าไอ้จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในวันที่คุณต้องพาพี่สาวนะครับ ไปดูหมอดูเจ้าดังในโซเชียลเจ้าหนึ่ง คุณต้องเขาบอกว่าเขาจำได้ดีครับ วันนั้นมันเป็นวันหยุด พี่เขาก็เลยวานให้คุณต้องช่วยขับรถพาไปดูดวงที่บ้านของหมอดูท่านนี้หน่อย คือพี่เขาขับรถไม่เป็นครับ แล้วมันดันบังเอิญว่าตัวคุณต้องเองดันว่างพอดีด้วยวันนั้น เขาก็เลยพาพี่ไปดูดวงตามนัด แต่ว่าคุณต้องไม่ได้ดูด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากที่พี่สาวเขาดูดวงเสร็จ เวลามันยังเหลือครับคุณผู้ฟัง พี่เขาก็เลยถามว่าจะดูด้วยไหม ถ้าหากคุณต้องจะดูเดี๋ยวพี่จะจ่ายค่าครูให้ ซึ่งคุณต้องเองเห็นว่าดูได้แบบที่ไม่ต้องจ่ายเงินแบบนี้ก็ดูสิครับจะรออะไร แต่ว่าหลังจากที่หมอดูเขาขอวันเดือนปีเกิดคุณต้องไป เขาก็เอาไปเข้ากราฟครับคุณผู้ฟัง เหมือนที่เขาเรียกว่ากราฟชีวิตอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นไม่ถึง5นาที หมอดูเขาก็ทำหน้างงๆ ทำหน้างงๆ แล้วก็ถามคุณต้องว่าปีนี้อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่เกิดมาเคยประสบอุบัติเหตุอะไรบ้างไหม มีป่วยหนักบ้างหรือเปล่า ซึ่งที่หมอดูเขาถามคุณต้องก็คือมันไม่มีทั้งหมดเลยครับคุณผู้ฟัง คุณต้องเขาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยป่วยหนัก ไม่มีอะไรที่หมอดูเขาพูดมาเลยแม้แต่ข้อเดียว คุณต้องในตอนนั้นก็เลยคิดในใจว่าสงสัยหมอดูคนนี้ถ้าจะดูไม่แม่นแล้วล่ะ ถามคุณต้องมา 3-4 คำถาม ไม่ตรงกับชีวิตคุณต้องเลยสักคำถาม คุณต้องเขาเห็นหมอดูเขาวงวงขีดขีดอะไรก็ไม่รู้ในใบดวงมั่วซั่วไปหมด แถมยังหันหลังไปเปิดลิ้นชัก แล้วก็เอาตำราเอาหนังสือหลายเล่มมาเปิดเทียบกับสิ่งที่ตัวเขาเขียนเอาไว้ เหมือนกับว่าหมอดูแกกำลังศึกษาหรือว่าค้นหาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ และจนท้ายที่สุด หมอดูเขาก็ถามคุณต้องว่าปีนี้อายุ 22 ใช่ไหม ซึ่งคุณต้องเองก็พยักหน้ารับ และหมอดูเขาก็พูดต่อว่าความรู้ทั้งหมดของอาจารย์ ดูดวงของเราได้เพียงแค่ 22 ปี ตั้งแต่ปีที่ 23 เป็นต้นไป เราเป็นคนไม่มีดวง อย่างแรกเลยครับ คือหมอดูเขาเรียกแทนตัวเองว่าอาจารย์นะครับคุณผู้ฟัง ส่วนอย่างที่2เลยก็คือพอคุณต้องได้ยินสิ่งที่หมอดูเขาพูดแบบนั้น ตัวเขาก็เกาหัว แล้วก็ถามหมอดูกลับไปว่ามันหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงว่าตัวผมเนี่ยไม่มีดวง หมอดูก็เลยอธิบายให้ฟังว่าทั้งพื้นดวงแล้วก็กราฟชีวิตของคุณต้องตั้งแต่อายุ 23 เป็นต้นไปมันไม่มีอะไรลงล็อกกับตำราแล้วก็วิชาดูดวงของหมอดูเขาเลย ถ้าให้ผมพูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดก็คือคุณต้องจะมีอายุไม่เกิน 23 ปี พอหมอดูเขาพูดแบบนั้นครับคุณต้องเองก็หน้าเสียเลยคุณต้องหน้าเสียแต่ว่าพี่สาวของคุณต้องนี่ยิ่งหน้าเสียหนักเข้าไปใหญ่พี่สาวเขาเถียงหมอดูกลับไปครับว่าเป็นไปไม่ได้มั้งช่วยดูให้อีกทีได้ไหม แต่ว่าหมอดูเขาก็ส่ายหน้าแล้วก็ตอบกลับมาว่าดูไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่าตั้งแต่คุณต้องอายุ 23 เป็นต้นไปพื้นดวงมันจะอ่านไม่ออกคือมันเข้าสูตรไม่ได้ครับคุณผู้ฟังแถมหมอดูเขาก็ยังบอกอีกว่าตั้งแต่เขาดูดวงวิชานี้มา 20 ปีเนี่ยเขาเจอคนที่มีดวงแบบคุณต้องเพียงแค่2คนเท่านั้นซึ่งไอ้คนแรกที่หมอดูเขาเจอเมื่อ10 ปีที่แล้วดวงคล้ายๆคุณต้องเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าของเขาคนนั้นอายุไม่เกิน35 ปีและพอเขาอายุได้35 ปีกับอีก7วัน คนคนนั้นเขาก็ตาย หมอดูเขารู้เพราะว่าญาติเขามาบอกญาติของผู้ตายเขากลับมาดูดวงกับหมอดูหมอดูเขาก็เลยจำเอาไว้ และจากที่ตอนแรกพี่สาวของคุณต้องเขาหน้าเสียอยู่แล้วพอหมอดูเขายืนยันแบบนั้นพี่เขายิ่งหน้าเสียใหญ่เลยคุณผู้ฟังพี่เขาเค้นถามหมอดูไปว่ามีทางแก้ไหมแต่หมอดูเขาก็บอกว่าทางแก้น่ะมีแต่จะแก้ได้หรือเปล่าอันนี้เขาไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งไอ้ทางแก้ของหมอดูที่ว่าก็คือให้คุณต้องไปทำบุญนั่นแหละครับคุณผู้ฟังแต่หมอดูเขาไม่ได้บอกด้วยนะว่าบุญอะไรขากลับจากบ้านหมอดูคุณต้องกับพี่สาวก็เลยแวะไปทำสังฆทานที่วัดทางผ่านก่อนกลับบ้านที่เขานั่งรถไปร้องไห้ไปครับคุณผู้ฟังกลัวว่าคุณต้องจะตายตามที่หมอดูเขาบอกจริงๆ ซึ่งคุณต้องเองเขาก็บอกนะครับว่ายอมรับว่าเขาเองก็แอบมีหวั่นๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวเขาเองไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ 100% นะครับคือแค่ฟังหูไว้หูเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอีกต้องเกือบปีครับกว่าจะถึงวันเกิดคุณต้อง คุณต้องก็เลยไม่ได้คิดมากคิดว่าเดี๋ยวลืมๆไปตัวเองก็ผ่านอายุ 23 แล้วไม่เห็นจะมีอะไรน่ากังวลเลยสักอย่าง ซึ่งพอเวลามันผ่านไปจนใกล้วันเกิดคุณต้องตัวเขาก็ดันลืมจริงๆนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าหลังจากที่คุณต้องไปดูดวงมาหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยไม่ได้มีวี่แววอะไรว่าตัวเขาจะตุยก่อนอายุ 23 เลยแม้แต่น้อย แล้วที่น่าตลกคืออะไรรู้ไหมครับคือตัวคุณต้องเนี่ยไม่ได้คิดมากเรื่องหมอดูนะแต่ว่าพี่สาวเขาเนี่ยคิดเยอะพาคุณต้องไปพรมน้ำมนต์บ้างพาไปต่อชะตาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดที่หนักๆคืออะไรรู้ไหมครับคือพี่สาวคุณต้องเนี่ยเขาบังคับให้คุณต้องไปดูดวงอีกรอบนึงแต่ว่าการไปดูดวงรอบใหม่นี้เขาไม่ได้ดูกับหมอดูคนเดิมนะครับเขาดูกับหมอดูอีกคนนึงซึ่งหมอดูคนใหม่นี้เขาดันดูได้เฉยเลยคุณผู้ฟังดูได้ว่าหลังจากที่คุณต้องอายุ 23 ไปคุณต้องจะอย่างโน้นอย่างนี้คือมีชีวิตอย่างโน้นอย่างนี้ครับไม่ได้บอกเลยว่าคุณต้องจะตายพี่สาวของคุณต้องเขาก็เลยค่อนข้างที่จะสบายใจขึ้นมาหน่อย จริงๆแล้วการทำแบบนี้มันเหมือนการปลอบใจตัวเองเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง แต่แล้วพอเวลามันผ่านไป หลังจากวันเกิดคุณต้องอายุ 23 ได้ประมาณ 2-3 วันมั้งครับคุณผู้ฟัง คุณต้องเองเขาดันมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในใจ ความรู้สึกเนี่ยมันอธิบายยากมากเลยนะ เพราะว่าคุณต้องเขาบอกว่าเขารู้สึกหวิวๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนคนหายใจไม่ทั่วท้อง ยิ่งเวลาตอนเขานอนหลับ เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกทุกครั้ง ในช่วงที่เป็นเนี่ยคือเป็นทุกวันเลยนะครับคุณผู้ฟัง พอคุณต้องเขานอนหลับแล้วก็กำลังเคลิ้มๆ ตัวเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองตกจากที่สูง แล้วก็หล่นวูบจนสะดุ้งตื่น ยิ่งไปกว่านั้นก็คือหลังๆมานี้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องใหญ่ คุณต้องดันฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ว่านี่หน้าตาสวยมากเลย แต่งตัวดี ทุกครั้งที่คุณต้องหลับ คุณต้องจะฝันเห็นผู้หญิงคนนี้เขายืนยิ้มให้ตลอด โดยในวันแรกๆที่คุณต้องฝันถึงเธอ คุณต้องก็จะมองเห็นแค่ตัวผู้หญิงคนนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เห็นบรรยากาศโดยรอบ แต่พอหลังจากนั้น2วันหรือไม่ก็3วัน ทุกครั้งที่ฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ คุณต้องจะค่อยๆเห็นรายละเอียดรอบตัวผู้หญิงคนนี้ เหมือนกับว่าตัวเขาจะค่อยๆมองเห็นครับว่าเธออยู่ที่ไหน ซึ่งไอ้ที่ที่คุณต้องเห็นตัวเขาก็คุ้นมากๆเลย เหมือนกับว่าที่ที่ผู้หญิงคนนี้อยู่ คุณต้องเคยเห็นแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่มันเป็นแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าภาพพื้นหลังเนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะครับคุณผู้ฟัง แต่จนท้ายที่สุด เรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องต้องจำไปตลอดชีวิตมันก็เกิดขึ้น เรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากวันเกิดคุณต้องไม่ถึงเดือน ในวันนั้นคุณต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของในตัวเมืองครับคุณผู้ฟัง วันนั้นมันแปลกนะ เพราะว่าปกติแล้วคุณต้องจะขับรถยนต์ไปครับ แต่วันที่เกิดเรื่องเขานึกเฮี้ยนอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆดันอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปในเมืองซะอย่างนั้น แล้วไอ้ตอนที่ขี่ขาไปเนี่ยไม่เท่าไหร่ ปกติดีทุกอย่าง แต่ว่าขากลับเนี่ยสิ คุณต้องดันอ่านไลน์กลุ่มของเพื่อนแถวบ้าน แล้วดันไปรู้ว่าทางกลับบ้านมันมีตำรวจตั้งด่าน แล้วในวันนั้นคุณต้องเองก็ไม่ได้เอาทั้งใบขับขี่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาด้วย แถมซื้อของพลุงพลังแขวนเต็มรถไปหมด พอตัวเขารู้แบบนั้น คุณต้องก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเลี่ยงด่านตำรวจ จากเส้นทางปกติที่กลับบ้านครับ กลายเป็นว่าเขาต้องขี่รถอ้อมเส้นถนนที่เขาไม่อยากจะขี่ผ่าน เพราะว่าเส้นถนนเส้นนั้นมันมีโค้งอยู่โค้งหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า โค้ง300ศพ ชื่อโค้งนี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับคุณผู้ฟัง เขาเรียกกันแบบนั้นเพราะว่าตรงนั้นมีคนไปเสียชีวิตเยอะ เนื่องจากโค้งมันเป็นทางโค้งที่ลับสายตา คือมองไม่เห็นเส้นถนนด้านหน้า เพราะว่าทางโค้งมันแทบจะหักศอก แถมเส้นถนนเส้นนั้นรถบรรทุก6ล้อ รถกระบะคอกก็ชอบมาวิ่งกันด้วย วิ่งหลบเวลาบ้าง วิ่งหลบด่านบ้าง คุณต้องที่ขี่เวฟ125คันเล็กๆในวันนั้นก็เลยไม่ค่อยอยากจะขี่ผ่านเส้นทางนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆครับ แล้วทีนี้ไอ้ตอนที่เขาขี่รถผ่านถนนเส้นนั้น นอกจากมอเตอร์ไซค์ของคุณต้องมันก็มีมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านคนอื่นด้วย รวมถึงรถยนต์รถใหญ่คันอื่นๆเต็มถนนไปหมด คือถนนเส้นนั้นในวันนั้นมันดูคึกคักเป็นพิเศษนะครับคุณผู้ฟัง จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าชาวบ้านเขาคงจะหนีด่านตำรวจเหมือนคุณต้องละมั้ง ซึ่งในจังหวะที่คุณต้องกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ใกล้ถึงโค้ง300ศพที่ว่านี้ หางตาทางด้านขวา เขาดันมองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง คือเห็นว่าหน้าตาของผู้หญิงคนนี้ทำไมเขาดูคุ้นๆจัง เหมือนกับว่าตัวคุณต้องเองเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ด้วยความสงสัยครับ เขาก็เลยเอี้ยวคอมองหน้าเธอไป ซึ่งพอคุณต้องมองเห็นใบหน้าของเธอเท่านั้นแหละ มันเหมือนกับว่าตัวเขามันตกอยู่ในภวังค์ คือมันละสายตาจากผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลย ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเขาสวยมาก เป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่คุณต้องฝันเห็นบ่อยๆ แต่หลังจากที่คุณต้องเอี้ยวคอไปมองผู้หญิงคนนั้น ตัวเขาดันลืมไปว่าตัวเขากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ มอเตอร์ไซค์ของคุณต้องประสานงาเข้ากับรถยนต์คันหนึ่งที่เลี้ยวมาจากถนนตรงกันข้าม แบบที่ต่างคนต่างไม่ได้เบรกรถตัวเองกันเลย ตัวคุณต้องลอยไปกระทบกับโขดหินข้างทาง แล้วก็นั่งอยู่ในท่าเหมือนคนกำลังนั่งเอนหลัง คือหลังไปพิงโขดหินครึ่งตัวครับคุณผู้ฟัง แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ตัวเขาไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแค่ไหน ความรู้สึกของคุณต้องตั้งแต่ขาถึงหน้าอกในตอนนั้นมันเย็นวาบ และก็ชาเกินกว่าจะรู้สึกเจ็บปวด และก่อนที่สายตาของคุณต้องจะดับสนิทเพราะว่าเขาจะหมดสติไป คุณต้องดันเห็นว่ามันมีคนหลายคนกำลังวิ่งกรูมาทางคุณต้อง เขาเห็นแบบเบลอๆมาแต่ไกลเลยนะครับคุณผู้ฟัง ในใจของคุณต้องตอนนั้นก็เลยคิดว่าเออดีจัง มีคนมาช่วยตัวเองแล้ว แต่เปล่าเลย เพราะว่าพอคนพวกนั้นเขาวิ่งเข้ามาใกล้คุณต้อง คุณต้องดันเห็นรายละเอียดและลักษณะของคนพวกนั้นได้อย่างชัดเจน ว่าคนที่เขาเห็น มันไม่ใช่คน หน้าตาของคนแต่ละคนดูไม่ได้เลยครับคุณผู้ฟัง ส่วนใหญ่แล้วคนแต่ละคนจะมีโลหิตสีแดงอาบใบหน้า ทุกคนเลยใส่เสื้อขาดวิ่นเหมือนคนเร่ร่อน ทุกคนตรงหน้าเขาดูสกปรก และที่แปลกคืออะไรรู้ไหมครับ หนึ่งในคนที่วิ่งกรูมาหาคุณต้อง มันมีผู้หญิงคนนั้นด้วย คนที่คุณต้องเขาบอกว่าสวยๆนั่นแหละ คนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณต้องเกิดอุบัติเหตุ แต่พอผู้หญิงคนนั้นเขาวิ่งเข้ามาหา จากผู้หญิงที่สวยจนชวนหลงไหล เธอดันกลับกลายเป็นหญิงชราหน้าเหี่ยว เรียกว่ายายทวดยังได้เลยคุณผู้ฟัง หน้าเหี่ยวผิวหนังเหี่ยวย่น ฟันหลอเกือบจะหมดปากอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับคือคนพวกนั้นพอเขาวิ่งเข้ามาหาคุณต้องต่างคนก็ต่างฉุดกระชากคุณต้องใหญ่เลยคุณต้องมีความรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของตัวเองตอนนั้นกำลังจะถูกแยกออกเพราะว่ามันมีแรงดึงจากซ้ายทีขวาทีคนพวกนั้นเขาดึงคุณต้องพร้อมกับพูดเหมือนกับว่าเขากำลังแย่งอะไรกันสักอย่าง ให้มันมาแทนกูก่อนกูก่อนอยู่แทนกูก่อนกูต้องได้ก่อนจะไปเกิด
แทน อยู่ กู
แต่หลังจากที่คุณต้องได้ยินเสียงคนเหล่านั้นกำลังแย่งอะไรจากตัวเขาสักอย่างตัวเขาก็หมดความรู้สึกไปเลยเหมือนกับว่าภาพมันตัดครับคุณผู้ฟังเหมือนตอนคุณผู้ฟังนอนหลับแล้วฝันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความฝันของคุณต้องหลังจากนั้นมันเป็นฝันที่ค่อนข้างจะยาวหน่อย คือหลังจากที่ตัวเขารู้ตัวว่าเกิดอุบัติเหตุจนหมดสติไปคุณต้องก็ฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องสีขาวๆห้องนึงมันเป็นห้องโล่งๆที่มีแต่แสงสว่างเหมือนกับว่าเราเงยหน้าขึ้นไปจ้องมองพระอาทิตย์ตอนเที่ยงนั่นแหละครับมันขาวแบบนั้นเลย แล้วไอ้ห้องโล่งๆที่ว่านี้มันก็ดันเดินไม่จำกัดระยะทางด้วยคือสามารถเดินไปได้เรื่อยๆแบบไร้จุดหมายนี่แหละครับมันคือความฝันที่คุณต้องเล่าให้ผมฟัง คุณต้องอยู่ในฝันนั้นไม่รู้วันไม่รู้เวลาเดินไปเรื่อยๆแบบไร้จุดหมายสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวในฝันก็คือเดินไปเรื่อยๆ แล้วที่แปลกคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟังคือในฝันเวลาคุณต้องก้มมองต่ำที่ปลายเท้าตัวเองมันมองไม่เห็นคือเหมือนกับว่าตัวเขาล่องลอยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีร่างกายมองมือมองเท้าตัวเองก็มองไม่เห็นแล้วคุณต้องก็ไม่รู้นะครับว่าตัวเขาอยู่ในนั้นนานแค่ไหนรู้อย่างเดียวคือมันนานมากๆแต่ว่าหลังจากนั้นอยู่ๆคุณต้องก็ได้ยินเสียงแว่วเหมือนเสียงพระสวดมันเป็นเสียงพระสวดเหมือนกับว่าพระท่านสวดโต้ตอบกัน มันเป็นเสียงเดียวที่คุณต้องได้ยินในตอนนั้นตัวเขาก็เลยพยายามมุ่งตรงไปยังเสียงที่ได้ยิน ซึ่งจริงๆแล้วคุณต้องก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าพระท่านสวดว่าอะไรแต่ว่าคำสุดท้ายที่คุณต้องได้ยินก่อนจะตื่นจากฝันก็คือ พระท่านสวดคำว่า อามะพันเต คุณต้องตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือตัวเขาเองอยู่ที่โรงพยาบาลโดยที่ร่างกายของเขาก็เข้าเฝือกทั้งตัวเหมือนในโฆษณาประกันชีวิตเปียบเลย สายอะไรก็ไม่รู้ระโยงระยางเต็มเตียงไปหมด ซึ่งตอนที่คุณต้องรู้สึกตัวพยาบาลที่อยู่ใกล้เตียงที่สุดเขาก็หันหน้ามาเห็นพอเขาเห็นเขาก็ตาโตแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องไป แต่ไม่นานนะครับคุณต้องเองก็หมดสติอีกรอบนึงเหมือนกับว่ารู้สึกตัวแล้วก็สติมันก็ดับวูบไปจนกระทั่งคุณหมอเข้ามาปลุกคุณต้องจึงจำได้ว่าตัวเขาเองเกิดอุบัติเหตุหนัก ซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นคุณต้องก็ต้องอยู่โรงพยาบาลยาวแล้วก็กายภาพยาวๆแถมความจำอะไรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นตัวเขาก็จำไม่ค่อยได้เลยครับคือจำได้นะคุณผู้ฟังแต่ว่ามันประติดประต่อลำบากคือเหมือนคนงงๆนั่นแหละเหมือนกับคนเอ๋อไปปีนึงเลยคุณต้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยฝันอยู่ในห้องสีขาวสว่างๆตอนที่ฟื้นขึ้นมาแม่เขาบอกอย่างเดียวเลยก็คือหมอเขาบอกว่าคุณต้องมีโอกาสรอดเพียงแค่ 20% เท่านั้นและคุณต้องเองก็นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในโรงพยาบาลเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยกว่าจะฟื้น แต่ว่าหลังจากฟื้นตอนแรกเนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้จำความฝันไม่ได้ แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปเหมือนกับว่าพอร่างกายมันเริ่มฟื้นตัวครับคุณผู้ฟังคุณต้องก็เลยจำได้ว่าเขาเคยฝันว่าเขาอยู่ในห้องสีขาวๆแล้วก็ตื่นขึ้นมาจากฝันเพราะว่าเขาได้ยินเสียงพระสวด คุณต้องเขาบอกผมนะครับว่าเขาไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ว่าคุณต้องเขาคิดว่าส่วนตัวแล้วมันน่าจะเกี่ยวเพราะว่าแม่คุณต้องเขาบอกว่าตอนที่หมอเขาบอกว่าคุณต้องมีโอกาสรอดเพียงแค่ 20% แม่เขาก็ตะเวนไปทำบุญใหญ่เลยไปบนบานศาลกล่าวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด ตลอดระยะเวลา1สัปดาห์ที่คุณต้องนอนหลับไม่ได้สติแม่เขาก็เป็นเจ้าภาพบวชพระเป็นเจ้าภาพสร้างพระหลายวัดไปหมดหมดเงินไปหลายแสนครับคุณผู้ฟังจนท้ายที่สุดคุณต้องก็ฟื้นขึ้นมา คุณต้องก็เลยคิดว่าบางทีการรอดชีวิตของเขาในครั้งนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าแม่คุณต้องเนี่ยแหละที่เป็นนายทุนหลักทำบุญให้กับคุณต้องเพราะว่าแม่เขาบอกว่าบุญทุกบุญที่แม่ทำแม่เขาเขียนเป็นชื่อคุณต้องหมดเลย ในคลิปวิดีโอนี้ของทางช่องเราครับเป็น episode ที่400พอดีถ้วนเลยครับคุณผู้ฟังผมไม่คิดเลยนะว่าช่องจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้และการที่ช่องมาไกลได้ถึงขนาดนี้ครับมันจะขาดใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือคุณผู้ฟังนั่นแหละไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกจะเคย Super Thanks หรือไม่เคย Super Thanks ขอเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณแล้วครับช่องเราจะ run ต่อกันไม่ได้เลยครับถ้าหากว่าไม่มีคนฟังไม่มีคนชมเนาะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมและทีมงานสัญญาว่าจะทำให้มันดียิ่งๆขึ้นไปพยายามจะลงคลิปให้ต่อเนื่องเหมือนเดิมครับพยายามจะไม่หยุดถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีปัจจัยภายนอกเข้ามากระทบงานจริงๆช่องของเราจะพยายามมีคลิปลงในทุกๆวันเลยครับ และนอกจากคุณผู้ฟังแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้เล่าด้วยนะทุกๆท่านเลยครับที่ผ่านมาทั้งหมดเลยที่ทักแชทมาเล่าให้ผมฟังบ้างโทรมาเล่าให้ผมฟังบ้างขอบคุณจริงๆนะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้ครับเรื่องราวของคุณต้องเนาะต้องบอกว่าน่ากลัวจริงๆนะครับคุณผู้ฟัง มันเหมือนกับว่ามันเป็นดวงคุณต้องด้วยแหละผมคิดแบบนั้นนะเพราะว่าคุณต้องเขาบอกว่าปกติแล้วเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์น้อยมากๆเลยคุณผู้ฟังไปไหนมาไหนคุณต้องจะขับรถใหญ่ตลอดแต่วันที่เกิดเรื่องเขานึกยังไงก็ไม่รู้อยู่ๆก็อยากขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปในเส้นทางที่ตัวเขาเองรู้ว่ามันอันตรายรู้ว่าตัวเองขี่ไม่ชินไม่แข็งด้วยแล้วดันเกิดอุบัติเหตุหนักทำให้ตัวเขาเองเกือบจะจากไปแล้ว แต่ผมก็คิดเหมือนคุณต้องเหมือนกันนะคิดว่าการที่เขารอดมาได้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่นะครับแม่เขาไปทำบุญแล้วก็เป็นเจ้าภาพบวชพระให้เสียงที่คุณต้องได้ยินในความฝันนั่นแหละอามะพันเตมันแปลว่าขอน้อมรับอะไรทำนองนั้นครับคุณผู้ฟังถ้าคนเคยบวชนะเขาจะรู้ว่าอามะพันเตเนี่ยเป็นคำตอบรับกับพระคู่สวดกับพระอุปัชฌาย์ว่าขอน้อมรับอะไรทำนองนั้นครับทั้งผ้าไตรจีวรทั้งฉายาอะไรทั้งหลายเนี่ยเวลาพระท่านพูดพระที่ขอบวชใหม่หรือว่านาคที่ขอบวชเนี่ยจะอามะพันเตเป็นคำขอบวชนั่นแหละพูดง่ายๆผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีส่วนนะมีส่วนเกี่ยวข้องกันกับเรื่องที่คุณแม่คุณต้องทำบุญให้คุณต้องก็เลยได้บุญนั้นโมทนาบุญนั้นได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณต้องตัวคุณเองคิดว่าการที่คุณต้องรอดมาได้มันเป็นเพราะว่าคุณแม่เขาทำบุญให้คุณต้องโมทนาหรือเปล่าและวิญญาณที่คุณต้องเห็นเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่เขาต้องการจะให้คุณต้องไปแทนที่เขาหรือเปล่าประมาณว่าเป็นตัวตายตัวแทนอะไรทำนองนั้นครับคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ